คดีน้องชมพู่ นางนลินเงินนาม หรือแม่ถอน อดีตสหาย คนสนิท กับนายชัยพลวิภาเปิดเผยว่า เรื่องของการออกหมายจับถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และเป็นเรื่องที่ชาวบ้านรอคอยมานาน ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่พูดยาก และไม่เคยคิดเหมือนกันว่า ลุงพลจะเป็นคนก่อเหตุทำร้ายน้องชมพู่ เพราะที่ผ่านมาทั้งการออกมาค้นหาเบาะแส การไปดูในสถานที่ต่างๆ ลุงพลก็มีส่วนร่วมทุกครั้ง ตนจึงคาดไม่ถึงว่าหมายจับจะออกที่ลุงพล แต่ทั้งนี้ก็ต้องเคารพในพยานและหลักฐานที่มีของตำรวจ หากย้อนกลับไปในการค้นหาเบาะแสน้องชมพู่ในแต่ละครั้ง รวมถึงในวันที่เกิดเหตุ ตนมีโอกาสเจอกับลุงพล และยังมีโอกาสไปส่งพระในตัวเมืองมุกดาหารด้วยกัน ลุงพลก็ไม่มีอะไรผิดแปลก ทำตัวปกติ ตนก็ยังให้กำลังใจและบอกไปว่า เด็กคงไม่ไปไหนไกล เดี๋ยวกลับหมู่บ้านไปก็ไปช่วยกันค้นหา ซึ่งก็ไม่คิดว่าผลสุดท้ายจะเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ อย่างไรก็ตาม ตนก็ไม่มีอะไรจะแสดงความคิดเห็นมากไปกว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ในหมายจับ เพราะยอมรับว่าค่อนข้างเสียใจที่คนใกล้ตัวมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ ตนเสียใจที่ไปการันตีปกป้องคนผิด และสุดท้ายแล้วก็มาเป็นแบบนี้ ภายหลังนายชัยพลวิภาหรือลุงพลได้ออกจากหมู่บ้านกกอกเมื่อช่วงกลางดึก และโผล่เข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อพบกับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม คดีน้องชมพู่หลักฐานเด็ดปิดเกมน็อกลุงพล ผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ทำถึงแก่ความตาย เปิดข้อหาโทษหนัก เปิด 3 ข้อหา โทษหนัก อ่วม หมายจับลุงพล คดีทำให้น้องชมพู่เด็กหญิงวัย 3 ขวบ ถึงแก่ความตายในที่สุดหลังจากอึมครึมมาตลอดมากกว่า 1 ปี ก็มีคำตอบเมื่อ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาพนักงานสอบสวน ได้อนุมัติหมายศาลจังหวัดมุกดาหาร ออกหมายจับลุงพล หรือนายชัยพลวิภา อายุ 44 ปี ลุงของน้องชมพู่ ที่ขณะนี้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัย 3 ขวบ ชาวบ้านกกอก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ที่หายออกจากบ้านพักเมื่อ 11 พฤษภาคม 63 และพบเป็นศพร่างเปลือย บนเขาภูเหล็กไฟ เขาสูงชันห่างจากบ้านพักราว 2 กิโลเมตร เมื่อ 14 พฤษภาคม 63 ศาลจังหวัดมุกดาหารได้อนุมัติออกหมายจับที่ 53/64 ให้จับกุมนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ในข้อหาตามพฤติกรรมดังต่อไปนี้ 1. มาตรา 317 ผู้ใดโดยปราศจากเหตุอันควร พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ไปเสียจากบิดามารดา ผู้ปกครองหรือผู้ดูแล ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปี และปรับตั้งแต่ 60,000 ถึง 300,000 บาท 2. มาตรา 306 ผู้ใดทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีไว้ณที่ใดเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประกอบมาตรา 308 ถ้าการกระทำผิดตามมาตรา 306 เป็นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งถึงแก่ความตายหรือรับอันตรายสาหัสผู้กระทำต้องระวางโทษที่บัญญัติไว้ในมาตรา 290 มาตรา 297 หรือมาตรา 298 นั้น ประกอบมาตรา 290 ผู้ใดมิได้มีเจตนาฆ่าแต่ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปี 3. มาตรา 150 ทวิ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาผู้ใดกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปเว้นแต่จำเป็นต้องกระทำเพื่อป้องกันอันตรายแก่อนามัยของประชาชนหรือเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างอื่นต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 2 ปีหรือปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าการกระทำตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำโดยทุจริตหรือเพื่ออำพรางคดีผู้กระทำต้องระวางโทษเป็น2เท่าของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นคดีน้องชมพู่อาจารย์ปรเมศยืนยันผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเองไม่มีทางจับแพะออกโรงปรามทนายตั้มถึงขั้นลั่นให้ฟันคอทางรายการโหนกระแสคุณหนุ่มกรรชัยได้สัมภาษณ์อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีในมุมของข้อกฎหมายโดยคำถามที่น่าสนใจมีดังนี้ครับเรื่องนี้มีโอกาสเป็นแพะไหมอาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าไม่ถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมานั่งแถลงเองไม่มีการจับแพะหรอกคดีผอ.ก๊อฟผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แถลงเอง8ศพที่กระบี่พังงาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แถลงเองคำถามถัดมาจะบอกว่าถ้าเรื่องนี้พลิกโผขึ้นมาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเสียหน้าใช่ไหมอาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าเสียสิครับท่านแถลงในมุมของท่านนะว่าทำเท่าที่พยานหลักฐานปรากฏส่วนจะลงโทษได้หรือไม่ก็อีกเรื่องแต่ท่านทำเต็มที่การตายของน้องชมพู่ไม่มีใครทราบสาเหตุไม่มีใครบอกได้ร่องรอยการถูกทำร้ายไม่มีคำถามถัดมาหมอบอกว่าขาดน้ำขาดอาหารเสียชีวิตใช่ไหมอาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่านี่แหละคือประเด็นการทอดทิ้งเด็กทิ้งไว้จนเด็กไม่มีกินรูปคดีที่วางทนายตั้มฟังเลยน้องรัก เหมือนกันนะฟังให้ดีอย่าเที่ยวไปแถลงมั่วซั่วเป็นทนายต้องสุขุมกว่านี้เขาเข้าใจโจทย์เพียงครึ่งเดียวแน่นอนต้องมีพยานที่เห็นว่ามีการพาไป แต่ ถ้าจำได้ตำรวจสอบพยานครึ่งร้อย ทั้งหมู่บ้านถามว่าเราจะรู้ไหมเขาพูดอะไรเราไม่รู้ตำรวจไม่บอก มันต้องมีใครเห็นสักคน คำถามถัดมาตอนแรกเขาบอกไม่มีคนเห็นอาจารย์บอกว่าต้องมีคนเห็นใช่ไหมอาจารย์ปรเมศตอบว่าต้องมีไม่งั้นตั้งข้อหาพรากไม่ได้ คำถามถัดมา อาจารย์ยืนยันอย่างนั้นเลยเหรออาจารย์ปรเมศตอบว่ามันเริ่มต้นด้วยข้อหาพรากต้องมีคนเห็น คนอาจจะเห็นทั้งหมดหรือบางส่วนแวดล้อมกรณีประกอบกัน หลายตอนเข้าด้วยกันเช่นคนนี้เห็นหลังแวบๆคนนี้เห็นตอนนั้นต้องมีเชื่อผมสิ คดีน้องชมพู่ทีมข่าวสอบถามหมอพรทิพย์เปิดเผยว่า ตนไม่รู้ว่าทนายสมเกียรติเป็นคนฟังบทสัมภาษณ์ด้วยตัวเองหรือไม่เพราะตนได้พูดไว้ว่าเครื่องมือซินโคตรอนเป็นเทคโนโลยีที่สูงมากสามารถพิสูจน์ได้ในอนูเล็กๆแต่ปกติจะไม่ใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลยกเว้นว่าเจ้าของเส้นผมมีความพิเศษเช่นกินยาประจำตัวหรือทำสีผม โดยกระบวนการการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลว่าเป็นของใครจะใช้แค่2วิธีคือตรวจ DNA และตรวจ ลายนิ้วมือ เพราะฉะนั้นหากอยากรู้ว่าเส้นผมเป็นของใครต้องใช้วิธีตรวจ DNA แต่เส้นผมและเส้นขนที่เป็นหลักฐานในคดีน้องชมพู่คาดว่า เป็นเส้นที่ร่วงจึงไม่มีรากที่จะตรวจหา DNA อย่างไรก็ตามตนไม่เคยบอกว่า เครื่องมือดังกล่าวไม่น่าเชื่อถือเพราะเครื่องมือนี้มีความเป็นไฮเทคโนโลยีมาก แต่การใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลหรือใช้ตรวจเส้นผมว่าคือเส้นเดียวกันไม่เคยมีคดีใดในประเทศไทยปรากฏมาก่อน ว่าใช้เครื่องมือดังกล่าวในส่วนของคดีน้องชมพู่ตนขอไม่พูดถึงว่าทำไมตำรวจถึงใช้เครื่องมือดังกล่าว และใช้ตรวจสอบอะไรเพราะตนไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีแต่ตนขอฝากไปถึงทนายความของลุงพลว่าให้ไปหาผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเทคนิคนี้เพื่อจะได้วิเคราะห์เรื่องดังกล่าวอย่างละเอียด กรณีตำรวจที่รับผิดชอบคดีน้องชมพู่รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด 16 ชิ้นได้จากที่เกิดเหตุโดยหนึ่งในหลักฐานสำคัญ คือเส้นผมทั้งหมด 36 เส้น ความยาวประมาณ 1 เซนติเมตรซึ่งตรวจพบ DNA ของน้องชมพู่และเส้นขนไร้ราก 3 เส้น จากนั้นจึงนำไปตรวจด้วยเทคโนโลยีซินโคตรอนที่มีความละเอียดระดับนาโนเมตรเพราะเป็นหนึ่งในวิธีคลี่คลายคดีอาชญากรรมหลายๆคดี คดีน้องชมพู่ไม่ต้องห่วงคดีนี้ไม่มีจับแพะ มือปราบหูดำยืนยันคนร้ายคือลุงพล 100% ชี้คดีนี้ 1 ปีไม่นานเกินไป มือปราบหูดำอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล มั่นใจคดีนี้ไม่มีจับแพะ ยืนยันคนร้ายคือลุงพลชี้คดีนี้ใช้เวลา1 ปีไม่นานเกินเลย แต่อาจเป็นเพราะประชาชนให้ความสนใจถึงดูเหมือนยาวนานมาก จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ลุงพลหรือนายชัยพลวิภา ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดมุกดาหาร ได้เข้ามอบตัวกับเจ้าที่ตำรวจ ซึ่งคดีนี้นายชัยพลถูกตั้งข้อหา 3 ข้อหาหนัก ซึ่งทางพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มั่นใจ อย่างมากว่าหลักฐานเพียงพอเอาผิดได้ เกี่ยวกับเรื่องนี้พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือที่รู้จักกันในนาม มือปราบหูดำ และแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าตนเห็นด้วยกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่แถลงข่าวไปว่า คดีนี้ต้องมีการสอบสวนต่อ เนื่องจากจะต้องมีการหาหลักฐานในการแจ้งข้อหา พรากชีวิตผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย เพราะในคดีนี้ยังไม่มีพยานบ่งชี้ว่าลุงพลเป็นผู้ปลิดชีพน้องชมพู่ แต่มีพยานบ่งชี้ใน3ข้อหาที่ออกหมายจับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ตำรวจต้องเดินหน้าต่อ นอกจากนี้ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังบอกอีกด้วยว่าสิ่งที่ต้องสืบกันต่อไปคือ 1. หาพยานหลักฐาน 2. หาตัวผู้ร่วมกระทำความผิด 3. พยาน ส่วนที่หลายคนจับตาว่าจะมีการจับแพะหรือไม่ ส่วนตัวมองว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีทางยัดข้อหากับใครแน่นอน ใครจะไปกล้าเสี่ยง เพราะถ้าทำไปคนทำก็ติดคุก